สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามบ่ายๆพี่น้องจ๋า โอ้ผักก็งามกว่าเก่าเนาะ เออขนาดที่มาเอามาบงเนาะหาก็ขึ้นส่ำนี้เนาะ เฮ้ย ผักบงตัวคือขี้ร้ายแท้เฮ้ย คือบ่เห็นมีใบปอดเลย เห็นเธอเศร้าๆ ตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยง น้ำเสียง คล้ายกับความเสียใจ เขาทิ่มหนูไปแล้ว กินแล้วข้าวเนาะ น้องอ้อย น้องอ้อยจ๋า ไปเมื่อกับพ่อลูกมา เร็วๆ มาพี่ มาพี่บ๊ายบาย
อ้อย
เฮ็ดหยังก่อนบ่บัตรเติมเงินเจ้ายังหลายอยู่เฮ้ย
ยัง
มา
กราบสวัสดีท่านผู้ชม
มาให้ข้อยแหน่ ของข้อยสิของข้อยเติมไปละ สร้างมาแม่นบ่มื้อนี้นะ
มันล่าซากเลยให้ น้องเคยมาเฮ็ดเอา ซุ่มของเขานะมาเฮ็ด
เอา
อันเทคานนะ
เอ้า
ว่าสิได้เอาดินเข้า
นั่นน่ะติ
เออพวกนั้นมาเฮ็ดสองมือเสาะไม้ก็บ่แล้วเสาะไม้ ไม้ก็บ่ได้หลายเมื่อวานเสาะ
เอ๊ะก็ได้ว่าข่าวได้อันนั้นน่ะ
เสาะได้สามอัน
เอา
ได้สามแผ่นแล้วก็เมื่อ เมื่อแต่สามโมง
อย่า
เลยให้ซุ่มน้องเคยได้มาเทคาน
อันนั้นติ มาแนมเข้าไปคือจั่งว่าเห็นสร้างมันก็หลายหนึ่ง อิหยังอันนี้เราบ่ออกบ่แอกอิหยังเลยอันนี้
ออกยาแล้ว น้ำผูกมันเปียกเมื่อจังว่าสองรอบแล้ว
โอ๊ยขนาดหว่านอยู่บ้าน บ่เห็นออกเด้คอกควายนะ
มันเป็นหยัง
ปกติอีแม่เลาหว่านเด้อ
เนี่ยเป็นน้ำ
ออกโลด
เป็นอากาศเป็นน้ำ
หมักแตงบ่นี่ หมักแตงใช่ไหม มากะมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ปกติน่ะสิพาลูกสาวมานำเนาะ ลูกสาวยังบินบ่ได้เลย ก็เลยอยู่เรือนซะ ที่จริงก็อยากมานำอยู่ดอก มันบินบ่ได้ อีกอย่างบ่ทันอยากเอามันไปทางใดนะ ย้านมันผวา ย้านมันย้าน
พวกนั้น
เจ๊มาแล้วได้ข่าวว่าโทรศัพท์เสีย
ล่าสุด
มันเสียหรือมันหาย
ก็คือนางทำเสียเอง
มันหายนี่
หายเพราะว่านางขึ้นเมืองเมื่อวานเนี่ย
โอ้
ไปปักซองแต่นางขึ้นไปแจ้งแล้วเมื่อเนี่ย
จะเหม็นสะเพอเวอร์เพอเวอร์
ไปหาแจ้งตามห้างโทรศัพท์ว่ามีไผมาปลดล็อกแหละให้อันอันนั้นไว้ให้
โอ้ย บ่ข่าวร้ายว่าได้ยินข่าวว่าโทรศัพท์หาย เรื่องจริง
สับนางเหี้ยแล้ว
โอ้
นางไปในเมืองจักไว้ในใส่ลืม
ละเบิ่งอยู่นะว่าใส่เน็ตแต่กางเกงทางหลังนั่น
บ่ใส่กระเป๋า
สงสัยใส่กระเป๋าเสื้อนางลืมมานี่
ลืมฟ้าวมือนี่เด้อ
โอ้ อืม
ความสวยไปหายาทานยาทานก็บ่อยู่แล้วก็ฟ้าวมา
สิไปสูตรรดน้ำ
แล้วก็ฟ้าวไปปักซองมัน
สิไปอันดูหมอ
นะ บ่ไปถึงน้ำมนต์นางสิบ่ห้องตายไปติหือ
บ่พังสิว่าไปหาอันยาทานเมื่อก่อนน่ะยาพ่อหลวงพ่อนะสิไปสูตรรดน้ำมนต์กันหลวงพ่อบ่อยู่
เออพี่น้อง อัปเดต
เมื่อวานสิไปหาหมอ
ตกเจ็ดแล้วจ้า
เดี๋ยวออกแล้วแกะออกแล้ว
กำลังสิรอข้า
อืมสิหลอกค่ะ
เคยมาจากตมจ้าก็กลับหน้าก็กลับมาเป็นตมเก่า
อืม
ใส่เขามีห่อแล้วก็กลับมาคือเก่า
โอ้ย
ก็เป็นผี
เลิศขนาดเลยคอมีเหรอ
เมื่อวานนี่ไปหาหมอดูหมอดูก็บ่ว่าง
อืมชาอือหลงเหรอ
มื้อนี้ก็ได้ไปเบิ่งใหม่อันหมอพี่เพิ่นว่า
หมอผีไปหาหมอผี
หมอเพิ่นว่า
หมอดู
หมอดูเพิ่นว่าเออช่วงใหม่ๆต้นปีเจ้าสิมาคู่กันเราอ่ะ
ระหว่างอัน
ความเฮงกับความบ่เฮง
ดีครับอันนั้น
ความเฮง
ซวย
อืม
กับความซวยน่ะ
กับซวยบ่ซวยน่ะ
มาพร้อมกัน
แม่น
ไปเบิ่งอยู่ทางใดนะ
เดี๋ยวต่อไป
มันอาจารย์เนาะ
ก็สิดีขึ้นเราอ่ะ
อืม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 
ไปเมื่อวานหมอบ่ว่าง
ให้ให้แก้ให้เมื่อครอบอันแนวหักษาอยู่ในเฮือน
กองศึกษา บ่อีแม่แล้วไปไสไปปฏิบัติธรรมบ่
กระทำ
ให้อะจังว่าเป็นยอดนะคุณแม่ฉันนี่ว่าจัก
นะผม
เอ้า
เอาไปโทษคุณแม่อีผีปอบ
อันแล้วอันเพิ่นว่าอันยอดอันของสารในเฮือน
อืม
อ่ะคุณแม่ก็ไปแต่ละเทื่อนะกะ
บ่ได้อยู่ครอบ
สี่มื้อห้ามื้อเนาะ
เราบ่ได้อยู่
บ่มีคนครอบติเวลาเราไปนะ
บ่มีคนบูชา
ก็นั่นแหละ
ปกติเราก็ก่อนนอนเราก็สิไหว้สวดมนต์ซุมื้อซุมื้อเด้
ถ้าเราอยู่เราสวดมนต์เสมอทำวันเช้าวันเย็น
เรามาจากที่ถามว่าเวลาไปนะให้บอกนั่นเด้อเผื่อเราอย่าเราลืม
คุณแม่ก็บ่ค่อยอยู่บ้าน
แม่น่ะเนาะ
ไปแล้วก็มาแล้วก็ไป
บอกห้องรักษา พี่น้องเอ้ย
แล้วก็มาลงกระเทยนี่ยามได้ยามนั่น
นางมา พี่น้อง นางมา
ตอนนางอยากตายอันที่เขาซ่ากันอื่นๆน่ะอีหยังพี่สาวนั่นเอาเอากันแล้วพันว่าบริกินดองบริเสียหีเสียคอง
ไป
ลุ้น
อ๋อ
เจ้าที่เจ้าทางของผีบริกินน้ำ
มาลง
มันลงกระเทยจ้าโอ๊ย
ที่จริงนะนางเป็นคนแก่งพี่น้องเอ้ยควันกะแข็งมาคือ เนาะคือไปลงได้วะ อืม ควันกะแข็งนางกะแก่ง
นอนก็บ่รับเมื่อคืนโทรศัพท์
เออนั่นแหละจังหวะเอื้อยทางอิตาลีนั่นละว่า เทื่อหน้านะบอกในเด้อว่าซั่นอำลากากีนะคันสิวัดถนนนะให้ย่างวัด
เอาอีสีมันยังพูดว่าเขาวัดกันวัดแทกให้แทกหน้าวุ่นวุ่นทั้งก็แล้วไปมึงพัดว่า อันมาวัดถนน
อืม
เอายังวัดบ่วัดเอาหนังหนาอีกแล้วมันว่า มู่คู่ลงหนาเอาขากับมือตีนไป
ขางกัน
เพื่อนพอเอาหนาไทยไปบัดมือตีนเพื่อนบ่เป็นหยัง
โอ้มี มีฮอดอยู่บ่วะ
เรื่อง
บ่ฮอดได้บ่นี่
เรื่องเรื่องนั่นกับไปสวดอันไปหดรดน้ำนม ไปหดน้ำมนต์มามือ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 วานนี่เด้อไปหดน้ำมนต์มาวานนี่กา
อุ้ยฮอดฮอดฮอด เอ้ยสาคอนแล้วละ
เบิ่งความสวยน่ะเอาทั้งน้ำมนต์มาพอมาตั้งไว้ผัดขวาง
เบิ่ง
บ่ทันได้โหดจับ แล้วมันเลื่อยมาก้นบัดนี้
บ่ได้บ่ได้เอาบ่ได้เอาตบใส่หัวตั้งแต่มาจากวัดเลยติ ยังบ่ทันตบ
ต้มใส่ละหน่อยหนึ่งแล้วก็สิมาอาบเด้
เออ อ๋อ
เอามาตั้งไว้ผัดขวามอันใดถังก็ได้
<laughs> โพดโพเนาะ
เออ แม่นี่ว่ะ ก็เลยสร้างว่าก็เลยพักสมองไปซะก่อน
ลูก <laughs> แม่
เออ
แม่โหลดลงลูกสาวอกหัก
เออฉันก็เบิ่งอยู่โอ้ยตายแล้วว่าลูกชายฉัน
เป็นจั่งใดสงสารลูกสาวอยู่หือ
กับประสบการณ์ ประสบการณ์ก็มีหน่อยเลยจะมานั่งห้องไห้ โว้ยน้ำโคยเน่าเน่า
ไผสิคิดว่ามันสิหนักขนาดนั้นเจ้
เออ
อือ
ปกติมันก็เฉยๆมันก็สดใสดิเนาะ
แม่นแม่นตามที่เราเห็นก็ได้
อืม มันแค่ตอดมันแค่กัดไปแล้วก็แล้วจบ
อืม
อันนี้ยังจังหวะ โอ้ยตาย อีบาปอยู่
<laughs> อีบ้าเพิ่น
อีบาปตัวอันเนาะอันเพราะว่าเขาก็เคยคิดตัวเองเคยมีความหักกันดิโอ้ย บ่เห็นบ่นี่คะนี่นี่นี่ดอยไฟปิดนี่
อืม
สมุนนี่บ่แล้ว
อกหักมาทำลายตัวเอง
ไปให้หมอยิบหูบอหมอคือว่าบบคือว่าปาดคอนั่น อัน <laughs> อันเขาล่างยาฉันก็เจ็บแล้วอ้ายเจ็บแสบ เออตอนกรีดนะคือว่าเจ็บคือว่าแสบเขา
อืม เขาก็เข้าใจตอกย้ำเนาะ
บ้า
ไปแล้ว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 มาพี่
ตายเทื่อที่สามเนาะ เทื่อที่สี่
จี่เลยเขาว่า <laughs> เทื่อที่สี่จี่เลย ลูกสาวกะเนาะมัน
ขั้นแรกเราบันทึกแล้วดำเนินการแล้ว
อ่ะ
น่าเป็นเลยใครแน่บ้า
อืมก็ดีขึ้น
คืนดีกันแล้ว
ฉันแชทไปด่ามันแล้ว มือนี่แหละไก่ไปเห็ดเนี่ยก็มา
อ๋อ
มันก็บ่ตอบมันก็หัวหา
มันบ่ตอบได้ เอื้อยทางอิตาลีให้บาวมีหนึ่งพันเจ้หนึ่งพัน เอาให้จับไป
พอสิตายก็น้ำท่วมปาก
อืม
อย่ามาตายนะอย่ามาตายตอนนี้นะ
อะไรห้าวว่าห้าวอันเบิร์ดแถมเรือใบสุดท้ายอันนี้คุณแม่
คุณแม่อำมาลา
เอากับอีแม่เราเราไปปฏิบัติธรรมมาแหละ
คุณแม่ของเธอ
อ๋อ
อืม
นึกว่าเป็นของฉัน
เอานี่ไงของเธอ
เออของเจ้าคนละพันนะคนละพัน
อ๋อ จากเอื้อยใส่จ้าคุณแม่มักเฮ็ดบุญใส่
อิตาลีอิตาลี
คุณแม่ยังบ่ทันมา
จากอิตาลีเข้าใจเด้อเข้าใจแทนแม่เด้อจ้าแม่เพิ่นไปปฏิบัติธรรม มานอนคืนหนึ่งสองคืนแล้วมันก็ไปสี่คืนหาคืนค่อยกลับ
ไปหามือ
เดี๋ยวเราก็ละทางโลกแล้วก็บวชบวชเข้าวัดเลย เราไป
ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อจากอิตาลีเนาะ
ตลอด ขอบคุณหลายๆครับพี่
ขออยู่ดีไม่แห้ง
ปังๆเด้อสบายดีปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ร่ำรวยร่ำรวย ปีใหม่แล้วก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
จะเอานมเงินกูไปนับนม
อ่ะ
เอา
ยัง
เอา
<laughs>
โอ้เพื่อจะได้แล้วเนี่ยนะ
อ่า
จ้าเป็นบุญกุศลของนาง
อืม แม่ก็ลดลงลูกก็อกหัก
เออหมอว่าคือสิถืออยู่เนาะ
เมื่อวานนี่ไหน
เออ
เอา
ซวยกับเพลงมาพร้อมกัน
เอา
อืม
อันนี้นะ นี่ก็ใหญ่ปัจจัยดีนี่ให้มานี่นะ
<laughs> เออเออแม่นั่นแหละ
เออ
อืมอืม
ก่อนโทรศัพท์มันบ่ได้
อืม
เอาเฮ้ยเองว่าสุดตัวฟังแล้ว
บ่ได้คิดฮอดนางก็
ว่าเพิ่นฝากมาให้เจ๊นะ
อืม
อืมบ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
บนโลก บนโลก
หลายคนก็ฝากมาให้ผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้นก็เลยเก็บข้อมูลไว้ เพื่อสิเอาให้ครบหมดแต่ละคน อันนี้ยังบ่ครบอันนี้ยังให้แม่แน่แม่อยู่บ้านพุ่น แต่ว่าเดี๋ยวสิไปหามาให้ใหม่เดี๋ยวสิเอาออกจาก อันนี้ก่อน ขอบคุณหลายๆครับพี่
โอ้ยขอบคุณค่ะคอยปังๆเด้อ
คุณ
พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ยสบายดี
<coughs> เจอมาลา เอาสรุปแล้วบ่ได้ถือน้ำมนต์เลยสิไปเอาใหม่บ่หรือจังใด
คือจะไปเอาเนาะเพิ่นก็ เมื่อเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาเพิ่นเสียนเฮ็ดอันสมโภชพระอยู่บ้านเพิ่น
ไปสองมือ
บ้านใดนะบ้านใด
ไปสองมื้อผู้จังได้
มันนะพวก
เออสมโภชพระ
อันอันเยอะเออนะเนี่ยทานมาแล้ว
ความอยากได้ของนางน่ะเด้อไปพ่อนางวีนางวีก็มาไหว้ศาลหลังวัดนั่นแหละ มาไหนเถาอันอามหานมนต์นยทาน
เอา อืม
มายังมาไหว้ศาลพี่มาไหว้ศาลนางก็เลยไหว้ว่าสาธุ บอกว่า
อืมบ่ต้องว่าดอก เอาก็ขอให้ละว่า
ก็ขอพรนางไปไหว้ศาล
เออก็ขอพร
ศาลมันนะพวกนะบอก
ตัวใดสิตัวใดสิแคนเซิลว่าก็แคนเซิล
ศาลปู่ตานะ
เอออยู่พู้น
นั่นเองก็ศักดิ์สิทธิ์อะไรเขาก็ไป
นางว่าเอาบอกว่า
โอ้ก็แม่นหั้นแหละ
คัดพ่อลีเนาะผู้แลอันเพิ่นเพิ่นอันข้าเจ้ากัน สีเฮ็ดลงทานปอันปฏิบัติสมโภชกับประมาณวันที่สิบแปดสิบเก้า นางก็เลยว่าถ้านางเลยโทรศัพท์คืน นางสิมาเฮ็ดโรงทานนางว่าจังซี่
อืมหมายถึงไปบนไว้
ยืนบนในกลางวัด
อืมสาเออสาธุ
เนาะ
จักว่านะ
ได้
เจ้าคิดว่ามันไปหล่นในอันบริเวณไหนเจ้าคิดว่า
ถนนบ้านเฮาน่ะ มันขี่ตึงตึงตึงน่ะใส่ถุงเสื้อ
อันมือมาชื่อ
นางโทรแล้วล่ะนางก็เผลอใส่ถุงเสื้อไปเลยอะ
อันเข้าเจ้าอันเข้าเจ้าเฮ็ดทางเด้เฮ็ดทางเบิดมือเด้คนหลาย
แล้วเจ้าปิดเน็ตไว้แม่นบ่
บ่เปิด
นะเปิดไว้เดี๋ยวนี้นะโทรไปมันก็
แต่ว่าโทรโทรหาปกติแล้วนางมาแล้ว มา
เอา
มาแล้วก็ให้ที
แต่ละมาหาอยู่บ้านอยู่บ้าน มาหาแล้วโทรไปแล้วติดเครื่อง
อืม เอา แต่แท้น่ะเจ้าเปิดเน็ตไว้อยู่แม่นบ่
เขาปิดเครื่องนี่มัน ปิดเครื่องได้นะมันต้องหูรหัส
แม่นมันต้องใส่รหัสจึงปิดเครื่องได้
คันว่าแกซิมออกมันก็ซิมมันอัตโนมัติอยู่ในตกมันแกบ่ได้ มันติดที่เครื่อง เอามันตกหน้าแต่ละเทื่อน่ะบ่เคยแกซิมออก ก็จุ่มลงทางข้าวสาร
หรือว่ารถเขาเหยียบ
จะแม่นสัตว์
นะโทรศัพท์นางก็ซื้อสามพันกว่าบาท ปีหนึ่งแล้วที่
โอ้แต่มันก็เสียดายเด้อ
บ่มีซื้อให้
เอฟ ซี ติดตามอยู่หั่นว่า
เอาแหละเฟซเจ้าได้จะจำรหัสบ่ได้ติ
โคตร
<laughs>
บ่แม่นดอกเนาะ
จำรหัสบ่ได้แถมผัดเบอร์พออยู่นำเขาเนาะสิมารีกลับมันก็บ่ได้แหละรหัสก็ได้ โอ้ย
เขาต้องไปซื้อซิมใหม่เบอร์มาเบอร์เก่าเนาะ ใส่ได้เบอร์เก่า
บ่ฮู้ว่ะ
ได้ได้
ลาวเราบ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้บ่จัก
ได้ ได้
ทำเบอร์เก่าเนี่ยเนี่ยเบอร์เนี่ยมันบ่ได้ถูกอันนั้นเนาะมันบ่ได้ถูกระงับไปเนาะ
ได้บ่
เขาต้องเอาจากไอ้ เบอร์ไม่ได้แต่ว่าต้องปิดซิมเก่าเอ่อซิมเก่ามันปิดบ่ได้เดี๋ยวมันยืมเขา
ซิมละเก่าลงทะเบียนก็อยู่ในหัก
อืม
ซื้อเขาเนาะ จากแล้วต้องไปถามศูนย์เขา ถ้าได้เบอร์เก่านะมัน refresh อันได้เขาจำรหัสบ่ได้มัน refresh อันใหม่ขึ้นมาได้
โอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้
เพราะว่าช่วงหลังๆ
อาสาธุพี่น้องจ๋าขอให้นางพ้อโทรศัพท์เขาได้คืนมานางจะได้ไปทำบุญ
เนาะ
นางสิเฮ็ดโรงทาน โอ้ไปยืนเฮ็ดอยู่หั้นเบิดคืนเลยแม่นบ่
อ่า
ลงทาน
คอยนางได้เถอะนางไปเฮ็ดแท้แน่นอน
อา
นางจะไปแค่ยังคะเข่านางก็เต็มเหล้า
<laughs>
อ๋อ
บุญนางก็ทำบาปนางก็เอาแน่ <laughs> นาง นางเอาเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยส่วนมากก็ทำบุญหั้นแหละอืม หลายกว่าเนาะบาปบ่ค่อยทำดอก
มันเป็นช่วงเวลาในรอบๆปีหนึ่งนะเนาะ
แม่น ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ปีแรกก็รอบช่วงนี้แหละนางตายนั่น
เนาะ จั่งใดก็ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่จากอิตาลีแล้วก็ ขอบคุณหลายๆเบิดซุคนที่ติดตาม
จ้า